สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ผมพบกันอีกรอบนึงนะครับผม หลังจากห่างหายไป หลายวันมากนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาเลยนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสนะครับ ได้เอาหลวงพ่อเงินนะครับ องค์ที่ผม เก็บของอาจารย์ไว้อีกองค์หนึ่งนะครับ ขึ้นมานะครับ ซึ่ง อยากจะเอามาให้ชมนะครับ ส่วน ท่านไหนจะดู ดีหรือไม่ดีก็อยู่ที่วิจารณญาณของท่านเองนะครับ คือ ทุกคน มีความสามารถทุกคนนะครับ แล้วแต่ว่าใครจะมองไปรูปแบบไหนละกันนะครับผม ผมก็เป็นแค่คนนำเสนอนะครับนำเสนอส่วนจะชอบหรือไม่ชอบก็อยู่ที่ท่านตัดสินใจนะครับ เพราะว่า ทุกวันนี้เล่นพระก็ส่วนมากก็จะเล่นที่ชอบกันนะครับ บางที ที่เขาเช่ากันแพงๆถูกๆบ้างแพงๆบ้างก็อยู่ที่ความชอบนะครับ เซียนเขาถึงบอกว่าส่งมาให้ดูนะครับ ส่งมาให้ดูถ้าเขาชอบเขาจะทักกลับเองนั่นนะครับ เขาไม่ได้เล่นพระว่าแท้หรือไม่แท้ เขาเล่นพระชอบนะ บางทีพระได้แท้ แต่ถ้าเขาไม่ชอบไม่ตรงสเปคเขาก็ ก็อดนะครับผม ซึ่งมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับผม องค์นี้นะครับก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะครับ ที่ผมคิดว่ามีเนื้อหาที่ค่อนข้างสวยนะฮะ ยังสภาพเดิมๆอยู่นะครับ เป็น เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมขนาด หนึ่งบาท นะครับ หนึ่งบาทก็จะองค์ประมาณเนี้ยเท่านิ้วก้อยเราเนี่ยครับเนี่ย เรามาดูเนื้อหากันดีกว่านะครับ ซึ่งเล่นพระหล่อโบราณผมจะเน้นเน้นเรื่องเนื้อหาอย่างเดียวเลยนะครับ ตำหนิพิมพ์อะไรบางทีก็ดูเป็นองค์ประกอบบ้างนะครับ แต่พิมพ์ทรงนี้ก็ควรจะดูนะครับ แต่ แต่ไม่ใช่ว่าจะดูตำหนิพิมพ์นะครับ แยกแยกกันนะครับ แยกกันว่า พิมพ์ทรง กับตำหนิเนี่ยมันคนละอย่างนะครับ เราจำพิมพ์ทรงแล้วแล้วแล้วก็ดูเนื้อหานะครับ มันจะ มันจะทำให้เราได้รู้นะครับเนี่ยฮะดูองค์นี้นะครับ ตรงซอกลึกๆนะครับ จะมีพวก ตะกันนะฮะ พวกตะกันพวกคราบขี้เบ้า โลหะติดอยู่นะครับ ส่วนตรงบริเวณที่เป็นผิวด้านนอกก็จะมีพวกสาแดงๆนะครับ หรือว่าสนิมแดงนะครับ บางบางจุดก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ต้องแยกให้ออกนะฮะ ถ้าสนิมแดงนี่จะจะอยู่จะอยู่ลึกขึ้นมา เอ้ยจะอยู่ลึก เอ้ยจะอยู่บนขึ้นมานะฮะ ไม่ใช่ลึกนะฮะเนี่ยครับ สนิมถ้าเป็นสนิมนะมันจะออกเป็นเกล็ดๆชั้นๆหน่อยนึงนะครับ แต่ถ้าถ้าเป็นเนื้อทองแดงนะมันจะจะเรียบตึงไปนะครับ อย่างส่วนแขนตรงเนี้ยเนี่ย บริเวณเนี่ยเป็นเนื้อทองแดงนะ แต่ถ้าจะเป็นสนิมเนี่ย สนิมก็จะเป็นลักษณะแบบเนี้ยสนิมนะครับ คือ แต่องค์นี้เนื้อท่านจะสวยมากนะครับ เนื้อเนื้อมีหลากหลายอ่ะให้มองนะฮะ คือเล่นพระเราเราต้องเน้นดูด้วยตานะฮะเน้นดูด้วยตาคนเล่นพระที่ดูด้วยตาตัวเองเนี่ยจะจะดีกว่าคนเล่นพระที่ดูที่ฟังด้วยหูนะฮะส่วนมากคนชอบเล่านิทานกันเยอะนะครับเล่าเล่านิทานว่า เป็นของคุณปู่คุณย่าเป็นของลุงนั้นลุงนี้กันกันเยอะ คือแบบ ไม่ใช่ว่า คนที่อยู่ใกล้พื้นที่หรือว่าคนที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นเขาจะมีความรู้ไปทุกอย่างนะครับฉะนั้นสิ่งที่จะการันตีตัวท่านเองได้ก็คือความรู้ที่ท่านดูด้วยตานะฮะแล้วก็วิเคราะห์ออกมานะฮะว่าเก่าจริงหรือไม่เก่าจริงนะฮะ อันนี้ผมให้ดูเนื้อไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยด้านหลัง ด้านข้างก็จะมีรอยตัดช่อนะครับตัดช่อ ตัดช่อก้านชนวนนั่นแหละครับแล้วก็มีพวก นะฮะรอยตะไบ รอยตะไบก็มีพวกสนิมโลหะเก่าๆ นะครับ <coughs> อย่างองค์นี้นะครับดูถ้าถามว่าสมส่วนดีไหมนะฮะดูหูนะครับดูหู หูนี่จะเป็นแบบหูบายสีอ่อนช้อยเลยนะครับซึ่งจะหล่อให้ติดอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างยากนะแสดงว่าฝีมือการแกะเขาก็โอเคเลยนะครับองค์นี้ตาต่ำข้างหนึ่งสูงข้างหนึ่งนะฮะจมูกองค์นี้จะโด่งมากนะฮะดูนะฮะเป็นสันเลยนะฮะ ดูเป็นสันเลยนะจมูกนะครับเนี่ยจมูกโด่งอย่างยิงอย่างกับฝรั่งเลยนะ <laughs> เศียรบาทนะฮะเศียรบาท ทำ ทำไมถึงเรียกว่าเศียรบาทบางคนเขาถามนะเศียรบาทเราจะเคยเห็นบาทพระไหมข้างบนเขาจะกว้าง นะฮะแล้วก็ซอฟลงมาอย่างเงี้ยเหมือนเนี่ยพวกเขาเรียกว่าเรียกว่าเศียรบาทก็คือมันจะจะซอฟลงมาก็เหมือนว่าหลวงพ่อหลวงพ่อเงินท่าน ด้านบนท่านจะกว้างนะฮะเนี่ยก้นบาทเนี่ยก้นบาทนะฮะเฉียงเฉียงลงนะฮะบางบางรุ่นก็จะเป็นเศียรกลมเศียรกลมก็จะ กลมๆมันจะมีอยู่บางรุ่นอะที่ผมเอามาให้ดูนะฮะจะเศียรกลม เดี๋ยวนะเศียรกลม เนี่ยลักษณะแบบนี้จะจะเศียรกลมนะฮะจะเศียรกลม เศียรกลม แต่องค์นี้เนื้อไม่สวยเท่ากันนะ ขนาดจะเท่ากันแต่เนื้อเนื้อหาคนละอย่างเลย นะฮะองค์นี้นะครับ เศียรไม่เหมือนเนี่ยเศียรกลมกับเศียรบาทดูตรงไหนดูท้ายทอยนะฮะดูองค์นี้จะจะลึกกว่านะฮะดูนะครับแต่ว่ามันก็ ไม่ได้ว่าเป็นประเด็นไม่ได้ว่าเป็นปัญหานะฮะไม่ใช่ว่าเป็นปัญหาที่ว่าจะแยกพระแท้เพราะว่าเศียรหลวงพ่อเงินก็จะมีสองสามลักษณะเศียรกลมเศียรบาทนะฮะแล้วแต่นะครับ ดู ตรงซอกลึกๆตรง พวกเนี่ยฮะเนี่ยมีคราบ เขม่ามีคราบสานะฮะสนิมกัดกินเป็นชั้นๆนะครับ ตรงนี้ สังคตินูนมาแล้วตัดขอบตรงนี้ชัดเจนเลยนะฮะนิ้วมือกับสังคตินะครับ หน้าอก ท้องนูนนะฮะจมูกโด่งปากยิ้มนะครับ องค์นี้ได้เรื่องพิมพ์ทรงนะครับแต่ว่า แต่ว่าไม่ถึงกับชัดมากนะไม่ถึงกับคมมากก็เป็นพระที่ผ่านกาลเวลามานะครับเป็นพระที่ผ่านกาลเวลามาก็มีหนึ่งนะครับต้องมีเรื่องความเก่านะครับคือดูด้วยตาเรานะครับเนี่ยสังคติแยกออกมานะครับ เล่นพระเราจะเจอเยอะนะครับว่าพระเป็นของ คนนั้นคนนี้คนในพื้นที่บอกมาว่า อายุแปดสิบเก้าสิบนะฮะอย่าง หลายคนนะครับบอกว่าตอนเป็นคุณปู่เป็นเด็กอย่างนั้นอย่างนี้ เคยร่วมพิธี คือเด็กแปดเก้าขวบอ่ะไม่สามารถจะไปรู้เรื่องราวอะไรเก็บจดจำรายละเอียดนะเด็กเก้าขวบแปดขวบไปอยู่ที่วัดน่ะ สิ่งเดียวที่เขารู้ก็คือการเล่น <laughs> การเล่นการเขาไม่มานั่งจำพิมพ์พระตั้งแต่อายุแปดเก้าขวบนะครับซึ่งมันเราก็ต้องใช้วิจารณญาณของเราด้วยนะครับในการรับฟังรับชมนะครับ สิ่งที่เราสามารถจะยืนยัน ก็คือพวกสายตาเรานี่แหละครับว่ามันเก่าจริงหรือมันเก่าเก่าปลอมนะฮะเก่าปลอมจะเป็นยังไงเก่าจริงเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะหาสักองค์หนึ่งนะ ที่แบบ เก๋ๆเลยนะฮะเก๋ๆเลย เนี่ยพระใหม่ นี่คือพระใหม่ เนี่ยผิวก็จะเป็นแบบเนี้ยพระใหม่นะฮะดู จะต่างกันเลยนะฮะ เนี่ยความเก่ากับความใหม่นี่คือจะต่างถึงพิมพ์ทรงจะสวยงามขนาดไหนแต่โลหะจะมีความต่างมากนะครับเนี่ย นะฮะพระเก่าพระใหม่นะครับดู พระใหม่ดูบางทีสีสีพระใหม่ท่านจะสดนะฮะเห็นไหมฮะ อันนี้นะสีพระใหม่นะครับ นี่ก็ไม่ต่ำกว่าสี่ห้าสิบปีแน่นอนนะฮะแต่องค์นี้นะดูนะฮะจะมีความเงานะครับมีธรรมชาติของการหลอมโลหะที่ ไม่ลงตัวนะครับมีสนิมกัดกินเป็นชั้นๆนะครับสนิมแดงผิวท่านก็จะเป็นเกล็ด นะฮะ นะ นะ ผิวโลหะเก่าเนี่ยคือการเล่นพระด้วยตานะครับเล่นพระด้วยตาเราก็จะเห็น เห็นด้วยตาเรานี่แหละครับส่วนเรื่องเล่านิทานต่างๆก็ ก็ฟังไว้บ้างเขาไม่ถึงกับบอกไม่ต้องฟังนะฟังไว้เป็นข้อมูลประกอบกับสายตาเรานะครับหูได้ยินข่าวลือมานะครับประมวลผลนะฮะประมวลผลระหว่างเรามองเนี่ยเราก็มาประกอบเป็น เป็นองค์ความรู้องค์ความรู้หนึ่งนะครับ ข้อมูลจากหูและข้อมูลจากตามาผสมผสานกันท่านก็จะตกผลึกนะฮะตกผลึกเป็นข้อมูลที่แท้จริงตอบโจทย์ได้ว่าไหน เก่าไม่เก่านะฮะนี่ดูนะตามซอกคอองค์นี้ถือว่าสวยมากนะฮะ คือวันนี้ผมไม่ค่อยมีผ้าอะไรนะผมหิ้วมาพวงหนึ่งเลยเนี่ยพวงหนึ่งนี่คือพระอาจารย์ผม ผมเก็บไว้ <laughs> เมื่อก่อนผมผมเช่ากับอาจารย์มาเยอะมากเลยนะอันนี้ ผมไม่ได้ว่ามาอ้างว่าอาจารย์ผมเก่งหรือไม่เก่งนะเนี่ยคือท่านต้องดูด้วยอันนี้ผมแค่แค่บอกที่ไปที่มาของพระผมแค่นั้นเองส่วน ส่วนใครจะมอง เป็นยังไงก็ดูที่เนื้อดูเนื้อหานะครับดูเนื้อหาไม่ใช่บอกว่านี่คือพระอาจารย์แล้วก็จะดีนะครับ มันก็บางทีอาจารย์ผมอาจจะเล่นพระเกก็ได้นะครับแต่สิ่งที่ไม่หลอกก็คือสายตานะครับเนี่ย เนื้อจริงๆเลยนะครับส่องให้ดูกันสดๆส่องให้ดูกันสดๆว่ามีความเก่าขนาดไหนนะฮะส่วนเรื่องตำหนิพิมพ์อะไรใครจะดูยังไงก็ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าเล่นพระมา ก็แต่ละคนก็พูดไม่เหมือนกันสักคนนะบางคนก็ชอบ บางองค์สวยๆนะให้คนหนึ่งดูกลับไม่ชอบนะฮะแต่อีกคนหนึ่งเห็นปุ๊บ เอาปั๊บเลยนะคือนั่นมันการันตีได้เลยว่าคนเราเล่นพระตามความชอบของตัวเองจริงๆเลยนะครับ เนี่ยเนื้อนะครับสวยมากองค์นี้นะครับ ใส่กรอบทองสวยๆเนี่ยไม่อายใครนะฮะเนื้อผ้าแบบนี้นะครับ เนี่ยรอยตะไบเก่านะครับรอยตะไบเก่าเขาจะแทงกันลักษณะแบบนี้นะครับ มันจะมีเบอร์ใหญ่ก็มีนะครับเบอร์ใหญ่ตะไบบุ้งนะครับ ก็คลิปนี้ก็หวังว่าท่านจะมีความสุขนะครับในการรับชมในวันหยุดวันนี้นะครับเพิ่งก็ประมาณสัก สิบเอ็ดโมงนะครับก็ กินข้าวกินน้ำกันอีกสักพักหนึ่งนะครับสักพักหนึ่งก็จะได้กินข้าวกินน้ำกันแล้วนะครับ นะฐานเออผมลืมบอกเรื่องฐานเนี่ยเนี่ยตามเนี่ยฐาน สูงลงมาแบบนี้คือเป็นฐานที่เข้าตำราเลยนะฮะสูงขึ้นมาปึ๊บเอียงมาแล้วเราเวลาเราดูเหมือนหลวงพ่อท่านจะหัวเข่าตัวนี้ จะสูงกว่าทางนี้นะเหมือนท่านท่านจะนั่งเอียงๆบิดตัวนิดนึงนะครับหลังท่านก็จะหัว คือสมส่วนมากนะครับ โอเคนะครับก็ขอให้ท่านมีความสุขนะครับ มีความสุขคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะครับผมสวัสดีครับ